มึงไปหมู่กูจูหยังอยู่หันโอ้ยผู้ใดแต่งมึงใส่สูทมาสีเดียวกันกับกูยี่ปอบ
เจ้านั่นละใส่ไหมมันคือข่อย ข่อยออกก้อนเจ้าแหม
ใส่ของกูกระเหลี่ยมกระง่ามแล้วมึงเจ้าของนี่แล้วเป็นหยังมาล่วงพ่วงพัวอยู่ว่ามันกองเงา
งามกระรอนี่ละงาม
หัวหน้าโชว์ฮอดเบี้ยงหลังนี่หามเอ้ยเบี้ยงหลังมึงคือหลายแท้เบี้ยงหลังมึงแหม
กำแพงวัดก็จะอยู่
ปอบเอ้ยมีหอดสีจะมาเงียนจะว่าเงิน
เงียนนี่คือเจ้าเป็นว่า นี่คือความในใจเจ้าเงียน
จะว่าเกียนจะว่าหยัง
ผมมีหรอก
มาก่อนมึงสิหนีไปก่อนมึงสิขามฟังนี่เพิ่นไล่มึงหนีแล้วเป็นบ่งานเนี่ย
เออ
มึงสิหนีไปซื้อๆบ่ได้มึงต้องใส่หนีกูก่อน
แล้วบาท
ยืมกู 6,000 มึงขึ้นมาเดี๋ยวนี้
ยืมอยู่ไหน
อ้าว มึงจือบ่ได้ตี
พอแล้ว
มึงจือบ่ได้ตี
พอ
ยืมยุทธการพืชผลเด้
มือนี้เขาจะการมือคนยังเอา ยืมอยู่ไหนขึ้นอยู่หัน
อ้าวมืออื่นนี่ล่ะสิไปล่ำอำเภอพะนานี่ผ่านไปตะการพืชผลแท้ๆมึงสิหอไปประเทศไหนมึงจังสิบ่ผ่าน
บ่ผ่านบ่ผ่านเลยบ่ผ่าน พอจีอ้อมออกไปพูดละบ่ผ่าน
บอกอย่างนี้มึงสิโกงกูมึงโกงกูติมึงสิโกงกูตีมึงสิโกงกูตี โกงกูตี
ต้นน้ำเลี้ยวใครอ่ะ เอาได้บ้างใส่กันได้บ้าง ใส่กันได้บ้างเนี่ยให้พี่น้องฟังแล้วเบิ่งเนี่ย
กี่โกงแล้วน้องมึงถอดเสียใส่กูเลย
เออ
มึงคิดว่ากูจะย่านมึงตี เอ้ย ปอบเอ้ยผู้ใหญ่ๆจังไหนด่างมาส่อมแต่มันคือซุ่มเป็นเบาหวานแท้
กับแม่เป็นเบาหวานความดัน
โอ้เป็นเบาหวานแล้ว
แม่
ท้องมึงนี่เด็กบ้าดมึงไง มันยังอะไรอยู่ในนี่อ่ะ
ใส่ ขี้
เอามาเป็นตะยอนเส้นโบราณสีดำดีแท้ว่า
จากบ้านค่ะ
บ่ ว่ามันบ่ดีบ่มวน มันมึงเห็นบ่ทันได้เต็มความสามารถอยู่เฮ็ดแท้งก็ดี เอาไหมอาจารย์
พอใจไป
พอใจแล้ว แต่ว่า มึงต้อง จากมาลานได้ตัดสุดมาขายมึงเอาหยิบปอบมาใส่มีเสื้อผ้าใส่น้ำมูแท้ได้ใส่ฮอดถุงน่อง
มันถืออยากยุ่งของชุดเลย
เอาข่อย
ก่อนเอาเงินก่อน
คือบ่ได้น้ำมู เอา มีแต่ซุ่มจังสี่ได้เด้อ
เยี่ยมก่อน เป็น
ข่อยนี่ละบักบอยจะมีปัญหาอย่างกับข่อยพ่อใหญ่
เราเสียเงินให้
โอตี เอาแต่ว่าสิบางไหนกูต่อ
เอาไปเลย
โอ้
นี่ละละบอย
มาโอ้ยเจ้าสมุจกแบ่งพันไม่ข่อยเนี่ยเนาะ คือบ่ถอดออกมาโลดแหวนอยู่นิ้วมือน่ะ
นี่แหละบอยนั่นแหละ นั่นคือหมายควาย มันสูงลงมาเนี่ย ใจผู้ใดบ้างนี่ เจ้าผู้ใดจะบอกจะรับเอียงเหร เออจะลงมาเลย เจ้าจะได้ขี่เรือกลับเลยจะมีเงินค่าเรือกลับว่า
บอก อย่าไปว่าตั้งจังสั้น มันจะขามนี่ขึ้นมา เอามึงอย่าไปตะพื้นตะพื้น โอ้ไปแล้ววันนี้ปอบไม่หันไปแล้ว โอ้ เหนือหัวพระเจ้าค่ะปล่อยมันไปม่อมฉันก็อยากรู้ว่ามเหสีเบญจางจะไปได้จะกี่นางบอกสิไปตามหาลูกตอนนี้พระโอรสทั้งสองในใจขาดไปเกิดไม่แล้วก็บ่รู้คือกันไปพวกเรา
มีไผสุกดากขึ้นบ่
อยู่ดักมันขึ้นมาเนี่ย ไป พาองค์ชายพระควาไปอภิเษกสมรสไปแต่งงานพระเจ้าค่ะ
ก็ให้มันเจ็บสักที ก็ให้มันปวดสักทีแบบนี้จึงจะได้รู้สึกปล่อยมันไปนั่งนึกนอนนึกให้มันรู้สึกว่าเจ็บเพียงไร
พระเจ้า
ครั้งแล้ว